สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันแต่เช้าเลยครับพี่น้อง มารอยิงปลาแต่เช้าครับไต่เพียนหม่องเก่านี่ครับ เพราะว่าปลามันต้องยามเช้าครับ ยามแลง สวยๆมามันสิบ่มีพี่น้อง เพิ่งมาฮอดครับ ตะเว็นเนี่ยกำลังสิขึ้น ฝนตกเบิดขึ้นขึ้นครับ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งกันครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นยางก่อน โดน โดนครับโดนโดน หลุดซะละ โดนพี่น้องโดน ลงห้าวเหล็กก่อน ของบอก ไหวรองเท้าเยอะหรอมั้ย อุ้ยเมียนบนทุกวัน กูเดี๋ยวเอารองเท้าก่อนพี่น้อง รองเท้าแป๊บครับ เสียเวลามา ขึ้นห้าวเหล็กนี่เด้อ อุ้ยมึนมึนมึน โอ้บักเขือเลยพี่น้อย เขือเลยครับ เออ กลางโต๊ะ เออ ชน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  แม่ม เออ โอ้ ขามห้าวเล็กนี่นะมันคักไร ฮะ จุดสวยพี่น้องเลย จุดสวยก็ได้ยิ่ง ฮะ ของไปจังไดมาจังได เต็มเหล็กมาแล้วพี่น้อง ตัวนี้อยู่ตัวนี้ ชุลมุนแน่เด้อมัน กำลังสิเลียนหนีเนาะ ลอยเข้าปาก ถุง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  บ่ได้ใส่ถุงปุ๋ยหรอกเด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีถุงปุ๋ย นี่แหละ เอา เอาวันเดี๋ยวเสียก่อน แต้มแรกมาแล้วพี่น้องเอ้ย ชนใหญ่ชนใหญ่ อยู่นี่ละ อย่าดิ้นแห้งเด้อ ไปเข้าไม้ต่อพี่น้อง ทั้งเทิงคนละ มาลุ่นต่อพี่น้อง จนว่าสวยก็ได้ยิ่งครับ ตะเวนขึ้น แจงจังปัง คนก็มาสิดเบ็ดหลายคนเติบแล้ว ปาดแต่อยู่ ลอยอยู่รูๆไปจะพี่น้องพี่น้องเปิดกล่องมาทาง ไปเปิดอยู่สอดป่าพุ่นนะ กำลังสิหนีแล้วกำเลยแล้ว ปลาอยู่ลึกๆโอ้ย เอาตูนเลยพี่น้อง แมว โอ้โห อย่าหลุดนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เขาป้าแล้วบ่ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เขาป้าไม่ละเด้อ เอาอีกแล้วบ้านพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวครับ รองเท้าอยู่ทั้งพี่บ้าน ขึ้นเฮาได้อีกแล้ว อุ้ย เฟียอยู่อุ้มไม้ปลาแก่นึกว่าว่าเป็นปลา คุ้มคุ้มอยู่พี่น้อง แต่ว่าอยู่ลึกๆนึกว่าบ่ถึก ลุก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 พี่น้องเอ้ย แม่มันอยู่ไสละบัด ดึงได้วะเนี่ย ควงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยบ่เนี่ย ควงแล้วควงแล้ว อยู่ในป่านี่ มีเตียนบ่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แก้เสียผ้าก่อนครับ โอ้เขาป่าไหม ลุกลุกลุก เดี๋ยวเดี๋ยวถอดส่งก่อนครับ ขอเวลาแป๊บนึงพี่น้องแป๊บนึงลงน้ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหำเปียกอีกแล้ว เอาไม้ นี่มันเป็นสีติวะ ต้องลงเอาต้องลงเอา เออหมดแดงกัดคน เลิกไปเลย โอ้ ยังจะเหยียบเกี่ยวนะพี่น้องเอ้ย หามีคนทุบขวดทุบแก้ว เอาก็สิ ลงสุดเสียแต่เนาะ ก็บ่ลึกปานใดเด้อ เดี๋ยว ปลาอยู่ไส ยังสบ่ล่ะ อย่าว่า ใช่ละพี่น้องเลย โอ้บ่สามารถติดท้ายใต้น้ำได้เด้อ ยังอยู่พี่น้องยังคำถือแล้วครับ แต่ว่าของไม่สู้ไทย จมนะไอ้เนี่ย แต่เก่ามันจมดิ โอ้โห ของป้าแก่พี่น้อง โอ้ หลุดนะ ถึกเดี๋ยวคำมันก่อนมันถึก แข็งมาเลย ยันมันขาดไปพี่น้องโอ้ขาดซะ โอ้ยอย่าดิ้นแห้งเลย อย่าดิ้นแห้งเลยพี่ โอ้ยเนาะ หาแก่พี่น้อง แม่ของไปจังไหนมาจังไหนมา ที่ได้จะออกได้ โอ้ โอ้ช่วยช่วยช่วย โอ้ย โอ้บหลุดตกพี่น้องไอ้กลางกระบาล ยันหลุดด้วย เดี๋ยวไล่หลอดออกก่อน มันของอยู่ครับ ของอยู่ของอยู่ โอ้ย แม่ง โอ้ย หำเปียกแต่เศร้าจ้ะเนาะ เสียผ้ากองไว้หน่อยใหญ่มา พี่น้อง เดี๋ยว ขอใส่กางเกงก่อน อายสาว ต้องไล่ออก ปวดทั้งโคกพี่น้อง ไล่เชือกออกไล่เชือกออก เออ อืม ขาเมาอีกแล้ว เสียยังไม่ได้ลงอยู่ เตรียมสองแล้วพี่น้อง เงาเหยียดเลยช็อตนี้ เงากับเป็นครับ เฮ้ย นี่ครับเตรียมเลย ใส่กับบ่ลื่นกันตัวละ โอ้ยเสียอย่างเดียวมันของเนาะ ได้ลุ่งเหรอ ป๊อด ของดีจ้ะ คุมมุมคุมมุมอยู่ ต้นเจ กลางกระบาลเลยตัวนี้พี่น้อง ข้อจำข้อจำบ่มันกระบาลหรอก อ๋อของอยู่ข้างใต้บนเสียง ปวดทั้งพี่ก็ดึงเอาก็ได้ เห็นอยู่สวนทั้งพุ่นแต่ว่าบ้านได้เปิดกล้องเบิ่ง บัดโพทั้งพุ่นเราก็จะเปิดไว้พี่น้องเลย นี่ เข้าไป สองแต้มครับ โอ้ โอ้ โล่ขึ้นโล่ขึ้นเลยพี่น้องรุ่น ไปพอกันทั้งเทื่องอีกคือเขา มาพี่น้องมา รุ่นอีกพี่น้อง เพื่อ มาอีกก็สิได้ สัตว์ ยิงบ่ได้ยิงก็จังว่ากัน ที่เรียกอยู่ปีเดียวพี่น้อง ที่เรียกเห็นอยู่ปีเดียวแต่ว่าบ่ทันได้เปิดกล้องเห็นแต่หางน้อยเดียวครับ มองข้างป่าแก่นี่ บ่ได้สอดออกพุ่นก็ยังเปิดกล้องพี่น้อง ย่านเขาว่าสอดออกไป สวยมากแดดออก เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งกัน จะมีอีกบ่ มาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย ได้ยิงสองเทียแล้วครับ หาเด็กพออีก น้ำปลายก็ไหลบึ้มแดดออกพวกซิดเบ็ดกันนี้เขาว่าแน่นะเดี๋ยวจะไม่ใหญ่ผู้เดียว <laughs> ฮ้อนแดดที่เดียว โอ้อยู่ลึกๆโอ้ย บังพี่น้องบังโอ้ บังหน้าไม่บังหน้า ลืมปลดเสียบ บังหน้าไหมครับ เอาบูเลยว่ะ โอ้ย ตัวใดอีกคนละตัว ลึกๆพี่น้องลึกๆ โอ้ข้ามแล้วบัด โอ้ยอยู่ลึกๆพุ่นเลย คือจะบ่ถือ โอ้ยอยู่ลึกๆพุ่นเลย มันข้ามมันข้ามมันอยู่ลึก โอ้ยตอนมันนั่นมันก็บัง โอ้ยลืมเผื่อพี่น้อง ปลาช่อนคือเก่านี่แหละ บ่ถึกบ่ถึกพี่น้อง ขาดที่บ่ได้มันพี่น้องเอ้ยเพื่อน้อยโพนเมื่อกี้ คันมันได้ได้แต่ที่แรกมันพุ่น แต่แต่กำบ่ลั่นพี่น้องลืมปลดเซฟ โอ้ยเสียดาย นึกว่าเขาอยู่สูง ข้ามคักๆเลยเมื่อกี้นี่ โอ้เสียดายอยู่ครับ เอาไหมเอาไหมพี่น้อง ปลาตัวนี้บ่ทันได้ถึงขาดครับ ลืมปลดฮอดเซฟเนาะ มันได้คุยนำเพิ่นอยู่แล้วเมื่อกี้เพิ่นมาคิดเป็ดอยู่นี่เนาะ ต้นไม้พี่น้อง โดนแต่แท้ละคิดว่าพี่น้อง เรียนจิก โอ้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  ไม่ของป้าไม่แล้วบัด มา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  ของบ่ โอ้ กล้องกระสิเบิดแบตเพียงเลยสาวป่ามาได้แล้วครับนี่หลุดออกมาแล้ว เนี่ยรองเท้าเขาอยู่ใส่ระบัด เออ เออบ่ใส่บ่ได้เด้รองเท้า เสียวเสียวเสียว หมดครับพี่น้องเบิดเบิดเบิดเอาปลาขึ้นท่านบ่เนาะ ได้ช็อตเอาขึ้นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย แบตอ่ะ นี่ เอาได้อยู่เว้ย มา โอ้ โอ้ขาดขาด เนื้อฉีกบ่ เบิดพอดีพี่น้องเลย เบิดแล้วเบิดแล้วเบ็ด แต้มสามแล้วครับ แต้มหนึ่งก็ ลืมปลดเซฟพี่น้องเลย บัดได้ยิ่งได้ยิ่งขามซ้ำ ไป ใส่กระมูกันพุ่น มูลใส่ถุงปุ๋ยไว้แล้วครับ เอาครับพี่น้องปลดแล้วเรียบร้อยครับ นี่ครับสองตัวก่อนอยู่ในถุงปุ๋ยนี่ นี่ตัวเมื่อกี้นี่ ตัวนี้ก็ที่พ่อโลบ่เนี่ย แต่สองตัวนี้โลกวัวแทน เดี๋ยวสิสั่งสองตัวนี้ลองมือก่อนพี่น้อง นี่ครับตะสั่งหอยไว้แล้วเนี่ย มัดจังเลยทุกบัด มือเดียวบัดพี่น้อง มือเดียวมือเดียวเดียว สั่งก่อน อยากสั่งนะ เดี๋ยวขออนุญาตมัดเขาเดียวครับ มือเดียวบัถนัด ฮะสองตัวเลยพี่น้อง สั่งมันก่อน อืมเท่าไหร่ สามกิโล สามกิโลสาม สามขีดหรือสองขีด สองตัวครับนี่ ตัวนั้นบอสสั่งได้ เดี๋ยวจะเอาตัวนั้นใส่ก่อนบัดพี่น้องอันนี้สามกิโลสาม โอ้ใส่ถุงกระเทียวหน่อยดีกว่า นี่ เพิ่มเข้าไป <laughs> มันบื้อเดียว หยุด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 ไป เข้าไป เออ ตัวนี้แหละยิ่งเมื่อกี้นี่พี่น้อง เพิ่มเข้าไปอีก อืมบาด สามตัว เท่าไหร่ล่ะ โอ้ เยอะพี่น้อง สี่โลเท่าไหร่ สี่กิโล หนึ่งสองสามสี่สี่ขีดเกือบห้า แสดงว่า ปลาตัวนี้ เจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ตัวนี้โลขีดหนึ่งตัวนี้ นี่ตัวนี้โลขีดหนึ่งพี่น้อง สองตัวนั้น สามกิโลสามขีด สี่โลสี่ รวมแล้ว สี่กิโลสี่ โอ้โห ตัวใหญ่เด้ ปลา วะพี่น้อง ว่าตายจากตัวครับมือนี่ มือนี่ได้กินปลาเป็น สบายได้เลย ขอถุงปุ๋ยเพิ่นมาซะแล้วไปขอเมียนก่อน เอาครับพี่น้องสรุปแล้ว ยิ่งซีได้สามพี่น้อง กับพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาซ้ำนี้แหละครับพี่น้อง มันครึ้มคือฝนที่ตกแล้วครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะค่อยพอกันไหม คลิปเอาไหม สวัสดีครับ พอกันไหมคลิปหน้าครับ ไปเข้าบ้าน อื่นค่อยมาไหม ฝนจะตก